แฟนหายไปหลายวันนะครับอ่ะไม่แชทหานะครับเราทักไปไม่อ่านนะครับแก้ยังไงดีคะนะครับปกติเราก็ไม่ตามไม่ง้อนะครับเขาก็กลับมาง้อเองทุกครั้งแต่ในระยะยาวก็อาจจะต้องเลิกกันขาดคนคนหนึ่งเนี่ยอยู่ๆเงียบไปหนึ่งครับมีอะไรบางอย่างแน่นอนครับ ไม่งอนคุณอ่ะก็มีคนใหม่มีสองปัจจัยเนี่ยอ่ะสองครับถ้าเกิดว่าทุกครั้งที่เขาเงียบไปแล้วอยู่ๆมันกลับมาแสดงว่าอะไรครับมันแค่กำลังมีปัญหากับคนใหม่ครับถ้าคุณอยากให้เขากลับมาหนึ่งครับคุณต้องทำให้เขาคิดผิดที่ทิ้งคุณไปครับสองครับคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าไม่มีใครดีเท่ากับเราอีกแล้วครับสามครับถ้าคุณยิ่งอยากให้เขากลับมาคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าเรานี่แหละคือคู่แท้ของเขาครับคุณต้องทำให้สมองของอีกฝ่ายเกิดเอฟเฟกต์สามอย่างนี้ข้อห้ามอะไรบ้างครับที่ห้ามทำดู story ครับถ้าคนคนหนึ่งไม่ค่อยตอบแชทคุณไม่อ่านอะไรต่างๆพวกนี้แล้วคุณไปดู story ยิ่งยากในการแก้เพราะอีกฝ่ายจะเห็นว่าคุณไม่มีทางไปแล้วก็ไม่มีใครเอาสองครับห้ามทักไปซ้ำๆครับเพราะยิ่งทักมากเท่าไหร่ยิ่งดูไร้ค่ามากเท่านั้นยิ่งทักมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นของตายมากเท่านั้นครับสามครับห้ามครับทักหาคนรอบข้างของเขาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณอยากให้ใครกลับมานะอย่าไปทำเรื่องเหล่านี้ครับ เพราะมันยิ่งทำให้ทุกอย่างดูแย่ไปหมดเลย
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ แล้วเลือกคุณคนเดียว เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับ ให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ วิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับ และในนั้นให้มีแต่คุณครับ ราคาเต็มครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขัง คุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียว โฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง เจ็ด ท่านสุดท้ายเท่านั้น คุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ